สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์มื้อนี้ ได้ป่น ปลาดุก กับแจ่วบองปลาร้าบอง คั่วกลิ้ง กินกับผัก ผักกาด ผักกาดหิน บักลิ้นฟ้า บักถั่วนางสีม่วง บักแตงคั่วค่ะ ใส่มือเลยเด้อค่ะ ใบสะระแหน่ แซ่บเข้ากันค่ะ กระเทียม หอมข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหลาย ผักกาดหิน อืม แซ่บ ถั่วนางบ้านเฮาพี่น้อง เอ้ย อีแม่ใหญ่แล้วปลูกเอง อืม มันเฮ็ดให้นัว เจริญอาหารเนาะ ผักกาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะ ช่วงนี้แถวบ้านมันก็ รถดูดข้าวเนาะแรงมารถดูดข้าวเอาข้าวมาขึ้น กองไว้ แล้วก็ไปนอนเฝ้าข้าว มื้ออื่นเช้ายังสิเอาข้าวย้ายแล้วก็ ตากข้าว เหล้าเบียร์ขายดีคัก หมูกระทะแฮ่งขายดีเพิ่นกางเต็นท์นอนเฝ้าข้าว อยู่ลานโรงเรียนลานวัด สิมีหลายค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศบ่ให้เอาข้าวไปตากตามทางเนาะ ก็ตากให้เดินวัดเดินโรงเรียน ผู้ใดมีทีก็ ต่างหน้าที่เจ้าของ โอ้ยมันสีขาวฮอด เที่ยงคืนล่ะ ช่วงนี้ก็หมอลำหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ขี่รถเบิ่งหมอลำก็ระวังแน่ เห็นบ่กระสอบข้าวเขาตากเขาอันนี้ไว้อยู่ในตามทางนะ บางขี่รถส้นกระสอบข้าว รถล้มเด้อค่ะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง อย่าว่ากัน บ้านเฮาก็มันเป็นวิถีชุมชนเนาะ ลีนฟ้า เช้าแขวกัดกันกระไรอยู่นะคะ จะเอาแค้วกัดก็กระไรอยู่ บักลิ้นอันนี้อันนี้ลิ้นค้าลิ้นลิ้นฟ้าแคะ ไม่ขมค่ะ นิดนิดน่ะมันมันน่ะ เดี๋ยวนี้ลิ้นฟ้าแคะแถวบ้านหลายหลายก็พากันปลูก เขาเดแนวมาตั้งในตลาดนัดเนาะมันจะมีตลาดนัดต้นไม้น่ะ ศรีสะเกษบ้านเฮาก็นิยมปลูก บักลิ้นฟ้าแคระ อีหยังอีกสตอ หน้าฝนเมื่อกี้คนลงสตอลงทุเรียนเยอะนะ กับยางนานะคะ ดีใจน้ำเพลินน้ำเพิ่นมีที่ปลูก คอยที่บ่มี เก็บเงินยังไม่ได้ <laughs> คนอื่นเขาได้มรดกกันเนาะ กระเทยจะต้องหาเงินซื้อเองค่ะ บักลิ้นฟ้าบนนะคะ ผู้ชม อืม มันบ่ได้ขมได้ พันธกรกินขมอยู่ ต้องเอาไปเผาไฟแล้วก็จี้แล้วก็ทุบ บางคนก็ไปลาบ ลาบบักลิ้นฟ้า เออไม่ต้องหรอ อืม มันขมเกิน พี่น้องเอ้ย ยาดีเขาว่า อืมมาเด้อค่ะมาเด้อ กินน้ำกลาง มักยอง <laughs> กินเดี๋ยวมักยอง อืมมันเป็นนางกินกับผู้บ่าวบ่กล้ากินสิดอก แต่ผู้บ่าวไทบ้านเฮาเป็นหยังหรอกบ่ว่ากัน ช่วงนี้หน้าหนาวนะผัก ผักกาดน้อยผักกาดหิน อีหยังอีก ผักซี่ผักหอมเหือนเห็นนะ งาม กินให้ทันเป็นฤดูของมันค่ะ กำละห้าบาท เขาก็ไปถอนเอาฟรีเลย แซ่บปลาดุกแซ่บ ปลาดุกบ้านเฮาก็เลี้ยงเองเนาะเต็มเลยปลาดุกกับกบ จิ้งหรีดกับปูนา หนูนาเพิ่นน่ะ เลี้ยงขาย อันนี้คั่วกลิ้งปลาร้าค่ะ คั่วกลิ้งปลาร้า น้ำลายแตก บักทั่วนางสีม่วง แซ่บ ประเภทนะ เผ็ด โอ้ยเผ็ดเผ็ด ขอดื่มน้ำนิดหนึ่งตั้งน้ำตั้งไว้นี้ ติดแถว บุรินฟ้า มันมาขม อืมแซ่บหลาย แซ่บจ้ะ อืม อืม บักแตงแบบนี้ สิบกว่าลูกห้าบาท เฮ้ยตาสะอ้อน ขายอยู่ตลาดแรกในหมู่บ้านค่ะ คนบางคอยมันปลูกเอง อีแม่ใหญ่อีแม่ใหญ่แล้วปลูก ผักเยอะๆ โอ้ยกินหยังแก่เผ็ดล่ะนอกจากบักแตงกวา ขึ้นหัวแล้วค่ะ ตุลาพฤศจิกาบักพริกเพิ่นปลูกมันกำลังใหญ่กันแถวบ้านเพราะอากาศหนาวเนาะอากาศหนาวอากาศเย็นนะคะแถวบ้านปลูกยังก็ขึ้น หัวหอมกระเทียมหนานี่ ปลูกในโพน เผ็ดจะแสบดิน หยุดไหมไม่หยุด กินต่อค่ะ จากหน้าที่เลยพี่น้อง สิบสองนาที ต้นหลายเดี๋ยวสิบ่อยาก พวกเจ้าบ่อยากเบิงมันโดนเกิน มักหยอกกินเนื้อ อืมสิบกว่านาทีอะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพวกเจ้าเบื่อ อันคลิปนี้มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนแล้วค่ะเด้อ วันเฮาอากาศกำลังดี คำแรงลงมาขี่มอเตอร์ไซค์แม่งหลายหลาย ตำหนาตำตา หมอกก็ลงแล้วค่ะ ถุงไฟให้งัว <laughs> ปิดท้าย สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวขอจะเก็บโต๊ะให้เบิดเลยค่ะ ฝากติดตามช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด้อค่ะเด้อสิได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ มื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย